สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ปังน้องไนท์เด็กมีของ เจอจับผิดอ้างธรรมะมั่ว นักบุญหรือพวกลวงโลก น้องไนท์นิรมิตเทวาจุติ ถือเป็นปรากฏการณ์แปลกใหม่ของสังคมไทย เมื่อผู้ใหญ่แห่ไปกราบไหว้ปลกปลกเด็กป.1 ป.2 ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ในแง่ความมหัศจรรย์น่าทึ่งในตัวน้องไนท์ ก็ต้องยอมรับว่าน้องเป็นเด็กมีของ เพราะเด็กอายุแค่ 7-8 ขวบ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องพูดว่ายังเล่นดีดลูกหินโดดยางกันอยู่เลย แต่น้องไนท์กลับพูดเรื่องศาสนาอย่างฉาดฉาน ถึงขั้นสามารถสอนผู้ใหญ่ได้รู้จักอริยสัจสี่คืออะไร เราได้เห็นภาพที่ไม่คาดคิดจะได้เห็น เด็กน้อยนั่งทำวิปัสสนากรรมฐาน ท่ามกลางกองตุ๊กตาตัวโตๆรายรอบกาย ไม่จำเป็นต้องมีบรรยากาศอันสงบสงัด วิเวกวังเวงแบบวัดหรือตามป่าเขา หนูน้อยก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ชิวๆ ความปังของน้องไนท์ส่วนหนึ่งเกิดจากการทำสื่อที่โดนใจผู้ชมได้สำเร็จ โดยช่องทางแรกที่น้องไนท์สามารถแจ้งเกิดจนเป็นที่รู้จักในวงกว้างก็คือ TikTok จากนั้นก็กระจายไปยัง Facebook และ YouTube ซึ่งคนทำสื่อต้องไม่ใช่น้องไนท์อยู่แล้ว แต่น่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ส่งเสริมลูกให้มาทางนี้อย่างสุดตัว น้องไนท์ไม่เพียงแต่มีคำสอนทางพุทธศาสนาอย่างเดียว แต่ยังมี story จากปากพ่อแม่ในเชิงปาฏิหาริย์หรือเป็นผู้วิเศษด้วย story นั้นเล่าว่าตอนอายุแค่3 ขวบ น้องก็เริ่มบอกตัวเองว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้ามาเกิด มาช่วยพาคนไปสู่ยุคพระศรีอริยะ พ่อแม่คนไหนได้ยินลูกน้อยตัวเองพูดสักขนาดนี้ ก็คงไม่มีทางที่จะไม่เชื่อว่าลูกของตัวเองเป็นผู้มีบุญมาเกิด มี story ด้วยว่าในวันอาสาฬหบูชาปี 2558 น้องไนท์ทำท่าจะเกิดก่อนกำหนดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั้น ถึงขั้นปากมดลูกคุณแม่เปิดแล้วด้วย แต่คุณหมอก็ช่วยให้เด็กอย่ารีบเกิด ให้อยู่ต่อในครรภ์จนครบกำหนดในอีก1 เดือนต่อมา พอเริ่มปังเป็นที่รู้จักแพร่หลาย ลำพังสอนธรรมะออนไลน์ทาง TikTok ก็ไม่พอต่อความต้องการของสายธรรม น้องไนท์จึงมีกิจรับเชิญไปบรรยายธรรมนอกสถานที่แบบออฟไลน์ แทบจะกลายเป็นเดินสายพูดแล้วณเวลานี้ แน่นอนว่า พอเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างศาสนา การตรวจสอบย่อมต้องเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เริ่มตั้งแต่คอมเมนต์ในโลกโซเชียลที่มองเป็นความพิลึกเกินจะยอมรับได้ และก็มีคนที่ไล่ตรวจสอบไปถึงคำแต่ละคำแต่ละประโยคที่น้องไนท์เทศนาออกมา กระแสต่อต้านจึงเริ่มก่อตัวขึ้น และก็เริ่มส่อเค้าบานปลาย เมื่อฝ่ายพ่อแม่น้องไนท์เองถึงขั้นต้องพึ่งบริการทนายความ บุกไปแจ้งความบก.ปอท.เอาผิดพวกที่มาบูลลี่น้องไนท์และยังงัดเอากฎหมายคุ้มครองเด็กมาเป็นเกราะป้องกันตัวให้น้องไนท์อีกชั้นหนึ่ง ไม่ใช่ไปแค่ทนายและพ่อแม่ แต่ยังมีมวลชนนับร้อยไปชูป้ายสนับสนุนน้องไนท์ด้วยความศรัทธาเลื่อมใส รูปการก็คล้ายความขัดแย้งในวงการสงฆ์ที่ผ่านมา คือเวลามีการตรวจสอบพระสงฆ์นอกรีตทีไร ก็ต้องมีสานุศิษย์ออกมาลุกฮือลุยชนกับทุกคนที่ขวางหน้า ด้วยศรัทธาแรงกล้า มั่นใจในวิจารณญาณของตัวเอง คำพูดของสาวกน้องไนท์ที่ออกมาฟาดใส่บรรดาคนที่ข้องใจในตัวน้องไนท์ก็จะออกมาอีรอบเดียวกันอีกต่างหาก คืองัดคำว่านรกมาขู่ แต่คนที่ไม่กลัวนรกออกมาลุยกับองค์กรของน้องไนท์แบบเปิดหน้าชนก็คือนายสุพัฒน์พจน์ นิติสัสธร นายกสมาคมไวยาวัจจักรแห่งประเทศไทย ซึ่งมีอาชีพเป็นทนายความ นายสุพัฒน์พจน์ถึงกับฟันธงจากการติดตามฟังคลิปคำสอนของน้องไนท์มาตลอด ต้องใช้คำว่าผิดทุกคลิปมั่วทุกคลิป และเข้าข่ายลัทธิวิปริตวิปลาส โดยเฉพาะการที่น้องไนท์สอนว่าการนั่งสมาธิเป็นการเชื่อมจิต ซึ่งนายกสมาคมไวยาวัจกรระบุว่าไม่เคยมีคำนี้ปรากฏมาก่อนในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ถือเป็นการประดิษฐ์ธรรมะขึ้นมาใหม่ ประเด็นสำคัญที่นายสุพัฒน์พจน์มุ่งตรวจสอบ เป็นเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์ เพราะตัวเขาเชื่อว่าผู้ใหญ่นี่แหละที่เป็นคนสร้างตัวตนของน้องไนท์ขึ้นมา เวลามีกิจกรรมเดินสายบรรยายแบบออฟไลน์ ก็เป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นที่เป็นผู้จัดการให้ ขณะนี้ผมกำลังตรวจสอบการให้ข้อมูลผิดๆและมีการเรียกเงินเรียกทอง และได้มาซึ่งทรัพย์สิน จะมีการเข้าข่ายเป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ หากเข้าข่ายก็จะแจ้งความดำเนินคดี คำประกาศกล้าวจากนายกสมาคมไวยาวัจกร ตอนนี้มีคนแชร์คลิปมาให้ดูกัน พ่อแม่สาบานว่าไม่มีการเรียกรับเงินแม้แต่บาทเดียว แต่ตัวลูกคือน้องไนท์กลับได้รับเงินจากสาวกแบบว่าเดินรับเงินไปตลอดทาง การจะมีเด็กสักคนหันมาใส่ใจสนใจในพระพุทธศาสนาแบบน้องไอซ์ถือเป็นเรื่องดีและหายากมากๆ แต่การจะให้เด็กก้าวข้ามจากเด็กใฝ่ทางพุทธไปสู่ความเป็นพระอาจารย์กึ่งผู้วิเศษอย่างเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ต้องระมัดระวังให้มากๆเช่นกัน Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty